สลิงนี้6 ซีซีค่ะ6 ซีซีนะคะ
จัดหนัก
พร้อมไหมคะ
Do you like? Yes.
โอเค one two three. Again.
Okay.
อีกข้างหนึ่ง
Okay.
อีกข้าง
ไอ้ข้างหนึ่ง
โอเค อีกข้างหนึ่ง
Okay. Are you okay? Okay.
อีกข้างหนึ่งค่ะ พร้อมไหมคะ
เอาไหม
เขา
Are you ready?
1 2 3 4 5.
One two three. อ่ะ ฟึดทีหนึ่งค่ะ
ฟึด
ฟึดทีหนึ่งอีก อีก
More.
โอเค เก่งมากค่ะ
Okay. Good girl.
เก่งค่ะ เก่ง
Good job. Good job.
ขอบคุณค่ะ
Good job. Good job.
กูจับทีหนึ่งค่ะ
Good job.
กูจับด้วยค่ะ
Good job.
เก็บไข่
เก็บ